สามสองหนึ่งศูนย์ สวัสดีค่ะ โอ้ยอะ ไหนมีใครเข้ามาบ้าง นี่ไงมีเพื่อนทัก <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่อง ละครนะคะ ละครพื้นบ้านหรือที่เราเรียกว่าละครในนั่นเอง โอ้ย อ่ะดูความหมายของละครก่อน ละครไทย จดได้นะ เราเรียนแค่หัวข้อเดียวนะ วันนี้จะเป็นเรื่องของ ละครไทย อ่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะครู
ฝ้ายตกใจหมดเลยนึกว่าผีหลอก
<laughs>
อ้าว
อ้าว ทำไมมีแค่สองคนอ่ะ
เออนั่นดิ
ไฟไฟได้ยินไหม
ได้ยินอ้าย อุ้ยใครอยู่ข้างหลังครูอ่ะ อ๋อ
ฝ้ายอยู่กับใครอะข้างหลัง
แล้วมันไม่เห็นนะ
มันไม่เห็นพอย
กด share screen กด share screen สิครู
ล่าสุดฝ้ายหลอนแล้วฝ้ายหลอน
นี่จ้าอยู่ห้องพระ อยู่นะมีพระคุ้มครอง
อ๋อหรือว่าพอยมันปิดไปแล้ว
ไม่เหมือน ครูเอ้าเอาละครู
อืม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 
อ้าวครูสรุปว่าไงเนี่ย
พอยมันปิดไปแน่เลยเดี๋ยวกูปิดก่อน
อ๋อ นี่ไง ได้เลย
เป็น
เตงตอนนี้มัน share screen อยู่เปล่าอ่ะ
คือ
มันแชร์อยู่สกรีนอะแชร์อยู่
อ๋อเออใช่ใช่อยู่ นี่ไง เข้าพอย
ด้วย กำลังเปิด ขอบคุณค่ะ เจ็ดสิบห้าร้อย เห็นไหมอ่ะ โอเค โหหน้าต่างอะไรขึ้นมาเต็มเลย แป๊บนะ ชื่อ เด็กๆทางบ้านเห็นความหมายของละครไทยไหมอ่ะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
โอเคจดเลย
เอ้ยครูหนูไม่มีสมุดอ่ะ
เราเรียนเรื่องของละครละครพื้นบ้านนะคะ โดยความหมายของละครเนี่ยก็คือการแสดงที่มีรูปแบบมีความงดงาม ถ้าเป็นละครไทยแล้วเนี่ยก็จะเป็นการแสดงที่มีรูปแบบหรือแบบแผน ไหนไหนนักเรียนในห้องนี้ลองยกมือตอบซิคิดว่าความหมายของคำว่าแบบแผนคืออะไร แบบแผน แบบแผน
วางแผน
แบบแผนหรือรูปแบบคืออะไร ในความคิดของหนู
รูปแบบก็คือ
อือน้องฟ้า น้องฟ้าบอกว่าแบบแผนหรือรูปแบบคือ ในความคิดหนูอะอะไรคือรูปแบบ อะไรคือแบบแผน มันเหมือนกันแหละ
ตัวอย่างครูหนูตอบได้ไหมอ่ะ
ตัวอย่าง แล้วอะไรอีก
ตัวอย่างของรูปภาพจริงใช่ไหม ใช่ป่าวะ
ไหนใครเลขที่เจ็ดยกมือ
หนูได้ที่สี่สิบห้าหนูตอบไปแล้วอ่ะ
หนูได้ยินแล้ว <laughs> หนูบอกหนูคิดว่ารูปแบบความเป็นรูปแบบความเป็นแพทเทิร์นในความคิดของหนูคืออะไรคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกแค่อยากรู้เฉยๆเร็วรออยู่ รูปแบบคืออะไร สมมติว่าการวาดเส้นมีรูปแบบการวาดไหมคะ มีไหมศิลปะมีไหม
มี
เออมี เหมือนกันอย่างยกตัวอย่างศิลปะมันก็จะมีรูปแบบใช่ไหมรูปแบบการวาดเส้นวาดโครงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันกับนาฏศิลป์หรือการแสดงมันก็จะมีรูปแบบเหมือนกัน นั่นเลย ความหมายคือ ความเป็นแบบฉบับอะความเป็นต้นแบบนั่นแหละเขาเรียกว่าแบบแผนหรือรูปแบบเนาะทีนี้ความหมายของละครก็คือการแสดงที่มีรูปแบบ นั่นแปลว่าเวลาเราแสดงละครเนี่ยมันก็จะต้องมีรูปแบบการเริ่มต้น เช่น ก่อนเราจะดูดูละครอะไรใดๆได้ได้ก็ตามมันก็จะมีการเปิดม่านใช่ไหมอ่าวิกวิกลิเกวิกละครเปิดม่านเปิดม่านแล้วก็จะเริ่มต้นเริ่มต่อด้วยการบรรเลงดนตรีที่เราเรียกว่าโหมโรงอะไรอย่างเงี้ย พอพอดนตรีบรรเลง เพลงมหาฤกษ์หรือมหาชัยแล้วหลังจากนั้นอาจจะเป็นระบำออกมาแสดงโชว์พอระบำเบิกโรงปุ๊บถึงจะเป็นการเข้าเรื่องนั่นเอง เห็นไหมนี่ที่ครูเขียนว่า ละครการแสดงละครก็คือการแสดงนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการแสดงเนี่ยมี นักเรียนคิดว่าการแสดงมันมาจากอะไรละครนี่เลียนแบบอะไร ละครเลียนแบบมาจากชี เออชีวิตจริง เพราะว่าก่อนที่คนเขาจะสร้างหนังหรือสร้างละครขึ้นมาเรื่องหนึ่งอ่ะเขาก็ เอาเรื่องราวมาจากชีวิตจริงของของมนุษย์เนาะ นำมาสร้างขึ้นเป็นเรื่องราวต่างๆ ในการแสดงละครเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องราวมาจากวรรณกรรมหรือวรรณคดี แล้วก็มีระบำหรือรำสวยๆประกอบเพลงประกอบฉากก่อนที่จะเริ่มเล่นละครด้วย ในการรำหรือระบำก็อาจจะเป็นรำที่มันมีทำนองเฉยๆหรือมีทำนองด้วยแล้วมีการขับร้องประกอบด้วยก็ได้ซึ่งก็แล้วแต่ละครเรื่องนั้นๆนะคะตรงนี้เดี๋ยวทิ้งช่วงให้นักเรียนจดนิดหนึ่ง
<laughs>
อารีรัตน์ เลขที่สี่สิบห้า
ทำไมอ่ะ
หนูคิดว่าการแสดงละครนี่ เล่นเป็นเรื่องราวสั้นหรือยาว
ก็แสดงเป็นอะไรนะคะไม่ได้ยิน
การแสดงละครเล่นเล่นเรื่องสั้นหรือยาวคิดว่าในความคิด
แสดงละครยาว
ยาวใช่ไหมไม่ใช่แบบ หนึ่งนาทีจบอย่างนี้ไม่มีเนาะละคร
ละครเหรอ
อือฮึ ละครหรือหนังอะไรเงี้ยสั้นหรือยาว
หนังก็ยาวนะ
เออส่วนใหญ่มันจะเป็นยาแบบเรื่องราวการดำเนินเรื่องแบบยาวๆเนาะเป็นแบบ episode อะไรเงี้ย เป็นตอนตอน
อือหือ
ไหนใครเคยดูที่ยกมือ เออซีรีส์สั้นหรือยาว ยาวเออเช่นเดียวกัน
ยาว
ละครละครก็จะดำเนินเรื่องแบบยาวแบบมีเป็นตอนเป็นฉาก เป็นอะไรแบบนี้ พวกพวกที่เป็นระบำหรือพื้นเมืองที่ประกอบอ่ะมันก็จะอยู่ใน ฉากฉากแต่ละฉากบางฉากอาจจะมีลำประกอบหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็หวังว่านักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะ จะเข้าใจบทเรียนที่เรียนในวันนี้ด้วยเนาะ เราก็เหมือนไม่มีอะไรมาปิดกั้นการศึกษาเนาะ ถึงแม้จะอยู่บ้านกินไปด้วยเรียนไปด้วยก็ happy ใช่ไหมคะ เออ ถ่ายรูปด้วยดีกว่าใครเข้ามาเรียนนะคะ จะได้แบบว่ามีคะแนนด้วย หน้าแรกจบเสร็จหรือยังเอ่ย ยังเนาะ
ครูหายแล้วเหรอ ครูถ่ายหรือยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
กูถ่ายยังอ่ะ ไม่ได้เอาผัวในฝันหนูมาลง
มีแค่
อ้าว
เลย
เดี๋ยวตัวอย่างของครูอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะให้ออกมาด้วยนะ เสร็จไหมเสร็จไหมหน้าแรก สำหรับปลายภาคนะคะ เราจะออกในเรื่องของระบำสี่ภาคนะ ภาคเหนือกลางอีสานใต้ ซึ่งคิดว่าทุกคนเนี่ยก็มีพื้นฐานความรู้อยู่แล้วจากการศึกษา อีบุ๊ก หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่คุณครูส่งให้เมื่อตอนเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเรื่องของละครพื้นบ้าน รำวงมาตรฐาน เดี๋ยวเราจะเรียน ต่อไปถัดจากเรื่องนี้นะคะรำวงมาตรฐาน เทอมหนึ่งเราเรียนเรื่องอะไรไปแล้วบ้างใครจำได้ หน้าอะไรหน้าตะ นาฏยศัพท์นาฏยศัพท์มักมาคู่กับอะไรภาอะไร ภาษาท่าอันนี้คือทบทวนนะว่าเทอมหนึ่งเรียนอะไรไปบ้างเรียนนาฏยศัพท์ไปแล้วภาษาท่าไปแล้วเรียนอะไรอีกมหนึ่ง อะไรเอ่ยที่เป็นตัวละครที่จะต้องสวม เออเรื่องรามเกียรติ์หรือ
หัวโขน
อะไรนะ
หัวโขนหัวโขน
เออหัวโขนการแสดงหัวโขน แล้วเราก็เรียนระบำไปหนึ่งชุดก็คือระบำภาคอะไร พวกห้องเราเรียนภาคอะไรคะ
ภาคเหนือ
ภาคหนึ่ง
ภาคอีสาน
อะอีสานภาคอะไร
อีสาน
เทอมหนึ่งเราเรียนระบำภาคเหนือ
เอ้าหนูตอบไปแล้วอ่ะภาคเหนือ
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้คือข้อมูลที่เราเรียนเทอมหนึ่งนะคะ เทอมสองเราก็จะมาต่อกันที่ระบำสี่ภาคหรือการแสดงพื้นเมือง จะต่อยอดจากเทอมที่หนึ่งที่เรารู้เรื่องของภาคเหนือไปแล้วเราก็จะมารู้ภาคกลางภาคอีสานภาคใต้แล้วก็เป็นเรื่องละครละครพื้นบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวต่อด้วย เรื่องของรำวงมาตรฐานก็เป็นอันจบเราเรียนกันเพียงสามเรื่องเท่านั้นสำหรับเทอมนี้ คนที่เข้ามาเรียนนะคะเพื่อนถามมีพิชยาภาเลขที่สามสิบเจ็ด อารีรัตน์สี่ สี่สิบห้า แล้วไงต่อแล้วก็กดไปดูยังไงต่อนี่
มีแค่นี้แหละมีคนมาเรียนสองคน
สิริขวัญ มีบ้างห้องเรา
อืมมีสองคน
ธารดีทองเทียบกิสรีผึ่งไผ่งามวราพร พันชมพู ณัฐริ
ไอ้น้องหนูไม่ได้มาเรียน
ตยา
ไอ้น้องหนูทำไมไม่มาเรียน
ใคร
โดนแน่โดนแน่
โอเคไปหน้าต่อไปดีกว่าเนาะ อันนี้คือ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่หนู ทุกคนได้ศึกษาไปแล้วใช่หรือไม่ สนุกไหม อย่าลืมนะคะนักเรียนไปศึกษาแล้วก็จะทำเป็นคลิปเนาะคลิป present นะคะฝึกให้ตัวเองเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็แบบ acting ได้ตามสะดวกเลยนะคะ เกี่ยวกับสี่ภาค กล้าเลยเอาเลยจะเห็นหน้าเห็น อะไร ให้เต็มที่นะคะเพื่อคะแนน
การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ สำหรับการป้องกัน
ให้ดูอันนี้ ตัวอย่างนะคะอันนี้อาจจะเป็นระบำประกอบฉากของละครเรื่องเรื่องอะไรเขียนอะไร ปีศาจไทย ละครเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าให้เกิดองค์ประกอบที่สวยงามก็มักจะมีระบำประกอบฉากนะคะมสองนักเรียนจะได้เรียนอันนี้นะ เพลงนี้นะ ใช่แล้ว ครูจะให้นักเรียนจับคู่ ตัวพระตัวนาง เรียน เรียนมสองเลยลูก
อ๋อมสองเหรอครู
ไม่เห็นดังเลย
ครูมหนึ่งยังไม่มีรำแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
ยังจ้า อ่ะดูไว้ศึกษาไว้เดี๋ยวมสองจับคู่นะคะอยากคู่กับใครก็คู่เลยแต่ว่าหนูจะได้เรียนเพลงนี้นะคะ อยากให้คนที่เป็นคู่เรานะคะมีคนหนึ่งตัวสูงคนหนึ่งตัว ตัวน่ารัก ตัวเล็กน่ารัก อยากคู่กับใครก็ได้เนาะอิสระ เอ๊ะมสองนักเรียนจะเปลี่ยนห้องอีกไหม
เปลี่ยนมันวนเรื่อยๆอ่ะ
อ้าวงั้นงั้นงั้นแปลว่าเราก็จับคู่ตอนนี้ไม่ได้ถูกไหมคะต้องรอตอนมสองเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของระบำประกอบละคร
ตัวอะไรอ่ะฝ้ายหมา
อ่ะโอเค เนื่องจากเรียนเรื่องละครพื้นบ้านใช่ไหมอยากให้นักเรียนลองยกตัวอย่างคนละหนึ่งเรื่อง เริ่มจากแถว นี้ ละครพื้นบ้านที่รู้จักหนังจากจากวงวงช่องเจ็ด ใครไม่ได้ ต้องรับได้ เอ้ยเอาดูแล้วเอาเอาใครตอบทีหลังตอบซ้ำไม่ได้เออ
หนู หนู
แป๊บนึงนะ
แก้วหน้าม้า
อ้อหนู
หนู อ่ะเร็วหนูตอบว่า
หนูตอบว่าแก้วหน้าม้าค่ะ
โอเค ใครตอบอีก
หนูตอบก่อน แก้วหน้าม้าหนูตอบก่อนครูไม่ได้ยินอีกแล้ว งอนแล้วนะ งอนแล้วนะ
โอเค
งอนแล้วนะ
ละครพื้นบ้านนะคะ เช่น
มันโนเอ้ย นางสิบสอง
เรื่องอะไรนะ เอาดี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 เพื่อนตอบ
นางนางสิบสอง
เอาคะแนนเลยเลยย่าลงนางสิบสอง
ท่านแน่
ตอบอีก
เดี๋ยว
ฝ้ายครูถามเลยนะ
ย่าลง
กูถามว่าหนังจากวงวงสมัย
อุทัยเทวี ตัวเอง
แย้
เรื่องมันบันทึกนะคะ ใครตอบมีคะแนนนะ
เงาะป่า
เงาะป่าใช่เร็ว ละครพื้นบ้านที่รู้จัก
ไกรทอง
ไกรทอง เร็วเร็วเร็วใครตอบ
ครูหนูตอบได้ไหมอ่ะ
คาวีคาวี
ขุนวิชัยคาวี
ย่อลงไม่เห็นอ่ะ
ขุนวิชัยคาวี
มหอนวิชัยคาวี ใครตอบ
ปลาบูทองจ้ะ
ปลาบูทอง
สี่ยอดกุมาร
สี่ยอดกุมาร
เทพสามฤดู
เทพสามฤดู มีไหม มีไหมละครพื้นบ้าน ใครใครอยู่หนังจากจักรวงวงมีไหม เออ เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ชัยเชษฐ์
โอ้แล้วหนูอยากตอบบ้าง
เทศไปบอกเพื่อนดีเพลงที่เราฟัง อะไรขวัญฟ้า
ฝ้ายมันเดินไปไหนวะ
ขวัญฟ้าหน้าดำ จันทาอะไรอ่ะ ที่เราลำในทีจันทะกิน
จันทาอะไรจันทากิน กินนารี
เออ เอาไปพูด
จันทากินนารี
โอเค ตัวอย่างด้วยตัวอย่างลำด้วยอะเร็วๆ
ไม่เขิน
ก็แต่แต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีระบำประกอบฉากด้วย ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น เพลงเอ่อเป็นละครพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทองนะคะกินการมายกตัวอย่างก่อนมาเร็ว ตัวอย่างนะคะละครพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทองเวลามีระบำนี่คิดว่ามันก็คงจะเป็น
อ๋อ
แล้วหนูต้องรำอ่ะ
ระบำที่เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ
ฟ้า
ปลา
เขา
เอาฟ้ามาฟ้ามาด้วยปลาทำท่ายังไงปลา
ฟ้ามากับเขา
ปลาเร็วๆปลาทำท่ายังไงปลา ตั้งวงอย่างนี้
มา ตั้งวง
เร็วๆตั้งวงอย่างนี้แล้วก็เอามือไปด้านหน้า
ผมยุ่งแล้วเนี่ย
แล้วก็ตะแคงซอยเท้าด้วยเออซอยเท้าด้วย เห็นไหม มองมองที่กล้องด้วยสิมองที่กล้องด้วย เออแบบนี้อ่ะเปลี่ยนมือ โอเคประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะตัวอย่างการรำประกอบฉากนะคะ อ่ะดูความหมายของละครพื้นบ้าน จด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 ละครพื้นบ้านคืออะไร สไลด์แรกๆนะคะจะเป็นละครไทยถูกไหมคะละครไทยก็จะยึดตามรูปแบบแบบแผนแล้วก็เอาเรื่องราวมาจากวรรณกรรมวรรณคดี
หมดเหรอ จบแล้วเนาะ
แต่ถ้าเป็นละครพื้นบ้านเนี่ยจะเน้นความสนุกสนานแล้วก็เอาเรื่องราวมาจากนิทานพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่านิทานที่มาจากมุขปาฐะ ใครใครใครรู้จักคำว่ามุขปาฐะบ้าง
อยากกินนะ แต่ว่าเพิ่งกินข้าวไป
อะไรนะเมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะลูก
อยากกินอ่ะ
ไม่มีใครตอบเลยอะไรนะครูถามว่าอะไรก่อน
ละคร ละคร นิทานพื้นบ้านหรือนิทานที่มาจากมุขปาฐะคืออะไรใครรู้จักคำว่ามุขปาฐะบ้าง
โอ้ปาฐะ
เคยได้ยินไหม
ทางสมัยก่อนโบราณเหรอ
เออโบราณหรือการเล่าปากต่อปากเขาเรียกว่ามุขปาฐะเมื่อกี้หนูตอบในใจใช่ไหมคะ หนูตอบ
ไม่หนูตอบมาหนูตอบ
อ่า
อ้าว
ก็คือเป็นนิทาน เลขที่เจ็ดบอกว่า นิทานพื้นบ้านแบบมุขปาฐะก็คือเป็นนิทานที่แบบเล่าสู่กัน
สงสารฝ้ายอะ
รุ่นสู่รุ่นคุณยาย
หนูตอบมาสามรอบแล้วอ่ะ ครูบอกว่าเพื่อนตอบหมดเลยอ่ะ
ละครพื้นบ้านนะคะก็จะสะท้อนวิถีของคนในสังคมแล้วก็สอดแทรกข้อคิดด้วย ละครพื้นบ้านที่เพื่อนๆในห้องตอบกันไปสักครู่นี้ลูกมีเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็คุณครูมียกตัวอย่างเพิ่มเติมด้วยนางสิบสองพิกุลทองสังทองสโหนน้อยเรือนงาม อะไรอีกตำนานขนมครกปลาบู่ทองแก้วหน้าม้า ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นละครพื้นบ้านเนาะ เออทำนองนี้อยู่ในละครเลยคะมาทำซิ ทำมือแบบนี้เออ กำมือเออแบบนั้นละครเรื่องอะไรตบแก้ว
แก้วนามา
หมา
เอ้ยไอเธออุตส่าห์กับกัน
ประมาณนี้นะคะ ระบำม้าก็เป็นระบำประกอบละครเรื่องหนึ่งนั่นเอง หน้านี้เสร็จไหมเอ่ยไปต่อ จะจบแล้วนะคะใกล้จบแล้ว แต่ เรื่องนี้เหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานเนาะที่ทุกที่ทุกคนพอเข้าใจได้ง่ายใช่ไหมคะ
ไปกินมาม่าเกาหลีเดี๋ยวเราเปิดเพลง ให้ฟัง
ตอนนี้นะคะเราก็บันทึกหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วว่าใครเข้ามาเรียนบ้าง เรียบร้อยนะ ยัง ทางบ้านเห็นสไลด์ไหมลูก เห็นนะ
เห็นค่ะครู
โอเค เวลาที่เราจะสอบปลายภาคหรือ
ชมพูดูเรื่อง True Beauty ปะ
ข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องละครพื้นบ้านเนาะก็ไม่ยากเลยหนูเปิดดูละครช่องเจ็ดนะคะตอนประมาณแปดโมงสิบห้านะคะก็จะมีหนังจับจักวงวงเหล่านั้นแหละเรียกว่าละครพื้นบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเรื่องอะไรอยู่ใครดูบ้าง
โอ้หนูไม่ได้ดู
มโนรา
เรื่อง True Beauty ปะคะครู
จบแล้วมั้ง
True Beauty เปล่า
เรื่องอะไรนะ
หนูชอบแบบที่มันเก่า
มโนราเหรอ
เออพระสุทนมโนรา ไปหน้าถัดไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่เรียนรวมเดี๋ยวครูให้หาระบำประกอบละครพื้นบ้านดีกว่า
ชมพูกินอะไร
เออ
ชมพูดูเรื่อง True Beauty ปะซีรีส์เกาหลีอ่ะ
เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วสองอันนะคะระบำ
อะไรนะ
ดูปะ
ทองระบำ
ดูเรื่อง True Beauty ปะซีรีส์เกาหลีอ่ะ
ระบำม้าระบำปลาที่ประกอบละคร
ไม่
นะคะ
พลาดมาก
ในห้องเรียนจดเสร็จยัง ไปต่อนะคะ อ่ะดูลักษณะนะคะการแต่งกายในละครพื้นบ้านเป็นไงฟาแลน ฟาแลนตอบคำถามคุณหน่อยเร็วละครพื้นบ้านแต่งกายเป็นอย่างไร ละครพื้นบ้านมีลักษณะ
แต่งตัวไทยๆแต่งตัวแบบจงกระเบนแต่งตัวจงกระเบน แต่งตัวจงกระเบน
คอกระเช้าแล้วก็ โจงกระเบน นอกจากเสื้อคอกระเช้าโจงกระเบนแล้วมีอะไรอีกเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ไม่เสื้อเสื้ออะไร เสื้อ
เสื้อกออก
เนี่ยเนี่ย
เสื้อกออก อ้าว
พายใจเย็นก่อน
ห้ารอบแล้วนะห้ารอบแล้วนะ
ไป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 
แบบพวกเสื้อผ้าห่มชุด
อ่ะ
ไปดูหนังเรื่อง
ห้องก็ได้นะคะ
แป๊บหนึ่ง
อ่ะ ระบำม้าเป็นระบำที่ประกอบละครเรื่องชัยเชษฐ์นะคะส่วนแก้วหน้าม้าไม่ใช่แก้วหน้าม้าเนี่ยคือคนหน้าเหมือนม้า แต่ระบำม้าเนี่ยประกอบละครเรื่องชัยเชษฐ์ดังนั้นอย่าสับสน คำถามอีกทีหนึ่งระบำม้าอยู่ในละครเรื่องใดหนึ่งชัยเชษฐ์สองแก้วหน้าม้า ชัยเชษฐ์จำนะจำนะ แล้วก็ดอกจันไว้ด้วย ระบำม้าเป็นระบำที่อยู่ในละครเรื่องชัยเชษฐ์ ไม่ได้อยู่ในเรื่องแก้วหน้าม้า ส่วนส่วนมนุษย์ที่หน้าตาเหมือนม้าอันนั้นคือเรื่องแก้วหน้าม้านะคะ เป็นเรื่องของมนตราหรือเปล่าที่ที่มีฤาษีชุบชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคเราจบกันที่ตรงนี้ใครมีข้อสงสัยไหมเอ่ย อ่ะขอถามอีกนิดนึงก่อนไปละครไทยละครไทยนำเนื้อเรื่องมาจากวัน วรรณคดีวรรณกรรมส่วนละครพื้นบ้านนำเรื่องราวมาจาก มุขะ มุขปาฐะคือการเล่าเรื่องกันนิทานพื้นบ้านอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะหัวหน้าบอกทำความเคารพ ค่ะ